ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ปิติ ทังไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ในช่วงใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนนะครับ เชื่อว่าพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับ ก็คงจะตื่นเต้นนะรับปีใหม่ ซึ่งเราคิดว่าในปีใหม่ตรุษจีนนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ประเทศเราเนี่ยสดใสนะ แล้วก็มีอนาคตเนื่องจากว่าภาวะโควิดเนี่ยก็คงจะค่อยๆหายไปจากประเทศไทยนะ สิ่งหนึ่งที่ประเพณีตรุษจีนของเราก็คือในเรื่องของการซื้อหาหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ ที่จะมาไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษกัน ผมเองก็มีข้อแนะนำนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะที่ไปเลือกซื้อเลือกหา ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่สัตว์ปีกนะหรือแม้กระทั่งหมูต่างๆเองก็ดีอย่างที่เราได้รับทราบข่าวนะครับว่าโลกของเราเนี่ยก็เผชิญกับเชื้อไวรัสหลายตัวนะโดยเฉพาะในส่วนของเชื้อโรคไวรัสที่มากับสัตว์ปีกเองก็ดี แล้วก็ช่วงนี้เราก็จะมีเชื้อไวรัสที่มากับหมูเองก็ดีนะงั้นการเลือกซื้อเลือกหาผลิตภัณฑ์นะที่จะเอาไปไหว้เจ้านะก็อยากที่จะประการที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราเลือกซื้อเลือกหาเนี่ยก็คงจะต้องไปตลาดที่ได้คุณภาพนะครับที่ขึ้นทะเบียนกับทางเทศบาลขึ้นทะเบียนถูกต้องกับทางกรมปศุสัตว์นะอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยนะครับเมื่อเราไปเลือกหาสัตว์ปีกต่างๆนะเราถ้าถ้ากรณีที่เราเอ่อเลือกสัตว์ที่มีชีวิตนะแล้วก็เอามาฆ่าเองเนี่ยก็ต้องเลือกสัตว์ที่ยัง มีสุขภาพที่ดีนะครับสายตาสดใสนะครับไม่ใช่สัตว์ที่เศร้าซึมนะที่อาจจะสอนให้เห็นว่าเขาอาจจะเป็นโรคอะไรติดตัวมานะอันนี้ก็ต้องเลือกซื้อเลือกหาให้ดีนะต่อไปถ้าในกรณีที่เราเลือกหา เอ่อเป็นอาหารปรุงสุกนะก็คงจะต้องเลือกร้านที่ได้สุขอนามัยแล้วก็เลือกเป็ดเลือกไก่นะครับที่ปรุงสุกสะอาดนะได้คุณภาพนะอันนี้ก็ต้องนำเรียนว่าโรคไข้หวัดนกเองก็ดีนะซึ่งยังคงมีระบาดอยู่ในบางประเทศนะอันนี้เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะส่วนเรื่องของหมูเนี่ยนะหมูช่วงนี้ก็มีเรื่องของโรคระบาดในในหมูนะซึ่งเป็นเหตุให้หมูขาดตลาดแล้วก็ขึ้นราคาเนี่ยก็คงจะต้องเลือกให้ดีนะบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการลักลอบเอาเนื้อหมูอะไรที่ผิดกฎหมายนะฮะหรือหมูที่เป็นโรคเนี่ยนะครับมาขายในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะอันนี้ก็ด้วยความห่วงใยนะก็ก็คงจะต้องเลือกอาหารนะถ้าทำเองก็ต้องเลือกสัตว์ที่ไม่ไม่ป่วยไข้นะหรือว่าเป็นสัตว์ เป็ดไก่ที่ยังกระฉับกระเฉงอยู่นะดูลักษณะที่ยังสุขภาพดีถ้ากรณีในกรณีที่เราเลือกที่จะ ซื้อไก่ซื้อเป็ดที่ปรุงสุกก็ต้องเลือกร้านอาหารนะร้านค้าแม่ค้าที่ได้ มีสุขอนามัยแล้วก็เลือกหาเป็ดไก่ที่มีคุณภาพให้เราเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอีกประการหนึ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะ รวมญาตินะครับหรือว่ามาสังสรรค์พบปะต่างๆเองก็ดีนะครับต้องกลับเรียนว่าช่วงนี้เนี่ยโอมิครอนนะครับ โควิดเนี่ยยังไม่ห่างหายไปจาก เมืองร้อยเอ็ดหรือยังไม่ห่างหายไปจากประเทศไทยนะครับพีคของโอมิครอนเนี่ย จะน่าจะช่วงใกล้ๆนี้นะครับเพราะฉะนั้น การเว้นระยะห่างนะการสวมใส่แมสนะครับการล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ การที่เราจะไม่พบปะคลุกคลีใกล้ชิดนะโดยเฉพาะในส่วนของพี่น้องเองหลายคนนะที่อาจจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดอาจจะเดินทางมาจากต่างที่ไกลๆนะครับเราไม่รู้นะเนื่องจากว่าไวรัสโควิดเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่มีอาการนะแล้วก็อาจจะนำมาแพร่นะให้กับปู่ย่าตายายนะครับอากงอาม่าของเราได้นะครับอันนี้ต้องต้องระมัดระวังนะเป็นพิเศษแล้วก็ยังคงต้องนะยังคงต้องเอ่อ ยึดมั่นนะครับในเรื่องของเอ่อการดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคลนะ ที่ที่เป็นเรื่องสำคัญข้อสำคัญในตอนนี้เนี่ยนะครับอยากจะเชิญชวนนะ กลุ่มผู้ เปราะบางนะครับอากงอาม่าเนี่ยนะครับหรือผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเนี่ยขอให้ไปฉีดวัคซีนกันนะก็จะสามารถที่จะ ลดการติดเชื้อหรือลดการแพร่กระจายเชื้อหรือแม้กระทั่งถ้าเราติดเชื้อเนี่ยก็จะทำให้ผ่อนหนักเป็นเบานะโรคไม่รุนแรงนะเราก็จะรักษาชีวิตรอดปลอดภัยเพื่ออนาคตที่สดใสของเอ่อเมืองร้อยเอ็ดเพื่ออนาคตที่เราคิดว่าภายในปีนี้เนี่ยนะครับโควิดก็คงจะหายไปจากเมืองไทยแล้วเราเราก็จะต้องใช้ชีวิตอย่าง มีความสุขแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศไทยก็จะดีขึ้นต่อไปครับ
ความสุขอีกยากยิ่งเลยพบกันเมื่อความสร้างพันด้วยของต่างหายลงเรือ
ในกลางมาสามปีถ้าเราวัง